มื้อนี้ยายแมวก็มีความสงสัยค่ะพี่น้องค่ะ แม่นหยังกระปุกอีหยังน้อมาถิ่มอยู่หน้าบ้าน เอา ก่อนอื่นแม่นยาเบียร์บ่น้อมาคือซิมแล้วน้อ เอา โทรไปถามสามีว่า สามีบอกว่าแม่ย่าเฮ็ดน้ำพริกปลาร้ามาให้ เอา น้ำพริกปลาร้ามาส่งนี่ ซิมไปซิมมา มาคือหลนเต้าเจี้ยวแฮงแท้ว่าซั่น คือเพิ่นเอาหลนเต้าเจี้ยวแล้วใส่ปลาแดกมาให้ลูกสะใภ้ เพราะว่าลูกสะใภ้กินปลาแดก เพิ่นก็ย้านเฮาบ่มีรสชาติปลาแดก เพิ่นก็สิเติมปลาแดกลงไปติเนาะ เอา จั่งใดก็ขอบคุณแม่ย่าเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิล้างถ้วยเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานเนาะ วันหยุดราชการ แมวเหมียวตื่นสวย เพราะกินยาแก้แพ้นำค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิเมี้ยนจักหน่อย ถ้วยแช่ไว้แต่มื้อคืนล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อบ้านตื่นไปเฮ็ดงานแต่เช้าค่ะ มื้อนี้ค่ะแมวเหมียวก็อยู่บ้าน ลูกก็ตื่นสวยคือกัน ช่วงวันหยุดนักเรียนบ่ทันได้เปิดเทอม เขาก็พากันนอนเดิกตื่นสวยค่ะพี่น้อง อ้าวยายแมวก็ล้างถ้วยล้างชามไปแล้ว มื้อนี้ก็สิมีเวียกหลายแนวสิเฮ็ดนำเฮือนนำซานค่ะ บ่แล้วเป็นจักเทื่อค่ะพี่น้อง ผู้เมี้ยนเมี้ยนคนเดียว ผู้อยู่อยู่กันหลายคน มันก็จั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่ซื่อๆ อยู่บ่ได้เมี้ยนได้เม็ด มันก็ยากกับแต่แม่ผู้เดียวเนาะ แมวเหมียวเห็นน้ำพริกจั่งซั้นแล้ว มีผักหลายอยู่เฮือน ก็เลยสิมาเข้าจักหน่อย หาได้กินกับน้ำพริกกับนึ่งผักนะคะ สิลวกผักนึ่งผักกินจักมื้อแลงนะคะ แล้วแมวเหมียวก็มาเด็ดโหระพาค่ะ มื้อนี้คาดการณ์ว่าสิได้ไปหาแม่ย่า <laughs> เพราะว่าบ่ได้พ้อกับแม่ย่าโดนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยายแมวก็เด็ด เด็ด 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 แล้วก็เด็ดโหระพากระถางนี่ นี่เด็ดจนขี้คร้านหยิบ เด็ดจนนับเทื่อบ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง กำลังแตกดอกค่ะพี่น้อง แฮ่งช่วงกำลังเป็นช่อดอก แฮ่งหอมแฮงค่ะพี่น้องค่ะ นี่พอเด็ดได้ประมาณหนึ่งแล้ว พอได้กินค่ะพี่น้อง บ่มีหลายก็แบ่งกันกินไปค่ะ อันนี้ก็เป็นบักเขือนะคะ บักเขือรูปทรงสีขาวนี่ เอาไปให้ลาวจักสองหน่วย หาลาวผัดกับโหระพากินจักคาบนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยายแมวได้แล้วก็มาทำการเอาถั่วงอกของแมวเหมียวออกมาค่ะพี่น้อง ถั่วงอกก็ได้ที่แล้ว ปกติแมวเหมียวสิเฮ็ดเป็นถั่วงอกคอนโด อุปกรณ์สามีลักเอาถิ่มค่ะพี่น้องเอ้ย เหลือใจแฮง ผู้ชายนี่บ่ฮู้จักอิหยังเลยเนาะ เห็นหยังก็มีแต่สิเอาถิ่ม เฮาเมี้ยนเฮาเม็ดไว้นำซั้น เห็นเป็นเกะกะตาก็โยนถิ่มของเฮาเบิดค่ะพี่น้อง อันนี้แมวเหมียวก็ชอบทำการตัดรากถั่วงอกนะคะ ว่าสิเอาไปให้แม่ย่านำจ้ะ เพราะว่าแม่ย่าลาวบ่กินรากถั่วงอก เพราะว่ามันสิไปติดคอลาวเนาะ ยามผัดยามหยังแล้วมันก็สิเหนียวนะ รากถั่วงอกมันเหนียวอีหลีเด้พี่น้อง ถ้าเฮาส่ำใดส่ำหนึ่งแข้วบ่ดีเดี๋ยวก็ติดคอเด้ค่ะ แมวเหมียวก็ทำการเด็ดยอดนั่น ผู้ช่วยก็เข้ามาโลด ว่าแต่เฮ็ดหยังนะคะ ดีนะนางบ่เห็นตอนแมวเหมียวไปตัดโหระพา ก็สิไปซอยตัดอีกค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย จะแม่นเก่งคัก พอได้แล้วแมวเหมียวก็สิมาใส่กล่อง กล่องนี่ก็ได้มาจากไอ้ทุเรียนแม่ย่าซื้อมาให้สองกล่องค่ะ แม่ย่าแมวเหมียวดีดี ถือว่าโชคดีเติบนะคะ เป็นแมวเหมียวที่ได้แม่ย่าแบบเพิ่นบ่มายุ่งวุ่นวายในครอบครัวค่ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ของลาว เฮาก็อยู่ของเฮา ยามใดก็จั่งไปพ้อกัน จั่ง พบปะสังสรรค์ จั่งไปพูดไปคุย จั่งคิดฮอดก็ไปหาจั่งซี้นะคะ แม่ย่านี่ดีคักหลาย แมวเหมียวก็บ่ไปยุ่งเรื่องครอบครัวเพิ่น ก็อยู่ของเฮาไปค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็ให้คุณสามีจัดการเรื่องครอบครัวเพิ่น บ่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวกัน ก็ดีอย่างหนึ่งเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ครอบครัวบางครอบครัว ปู่ย่าแม่ย่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เข้ามาซอยจัดการทุกเรื่องในบ้านพร้อมพู้นเด้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ แมวเหมียวก็ถือว่าแมวเหมียวโชคดีผู้หนึ่งล่ะ ที่มาเจอแม่ย่าแบบนี้เนาะค่ะ แมวเหมียวได้แล้ว แมวเหมียวก็หิวข้าว เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นเวลาสิบ่ายโมงแล้วค่ะ แมวเหมียวทั่วสิเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ ทั่วสิเด็ดหางถั่วงอกแล้วก็หิวข้าว ท้องฮ้องจอกๆ เนาะ อันนี้กระต่ายในบ้านบ่ได้ออกกล้องจักเทื่อนะ คิดฮอดนางก็เลยเอามาลงจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นถั่วงอกก๋วยเตี๋ยวไก่ ซุปไก่นะคะพี่น้อง แมวเหมียวสิต้มไก่เป็นโตไว้เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็จั่งค่อยมาดึงกระดูกออก แล้วก็แยกเนื้อแยกน้ำไว้ ถ้าเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำใสไก่ให้ลูกนะคะพี่น้อง อันนี้แมวเหมียวก็จัดก่อนเลยค่ะ เติมเครื่องปรุงที่มีล่ะค่ะ ใส่ตามที่เฮาปรุงก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะ เฮ็ดแล้วก็คนเบิ่งติล่ะบัดนี้ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แบบง่ายๆ สไตล์แมวเหมียวนะจ๊ะ แม่บ้านยุคใหม่ อย่าทำอะไรให้มันยาก เฮ็ดง่ายๆ ไว้ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ตายยากๆ จั่งว่าล่ะค่ะพี่น้อง เอา ซิมเบิ่งยายเหมียวเอ้ย ซิมเบิ่งแซ่บบ่ บอกเลยว่าช่วงเวลาที่ปรุงเครื่องปรุงอยู่ น้ำลายไหลกะแตกจวกๆ ท้องก็ฮ้องจอดๆ เพราะว่าสิบ่ายโมงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ความหิวก็เข้ามาแล้ว ขนาดตอนพากย์ตอนนี้ก็ยังหิวเด้อพี่น้องค่ะ ยังแบบน้ำลายไหล คิดอยากกินอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ย้านได้แม่นต้มไก่ไว้อีกอยู่ แต่มื้อแลงสิกินน้ำพริกแม่ย่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยฟ้าวเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไว้ให้ลูก แต่ลูกบ่กินน้ำพริกนำค่ะพี่น้อง แมวเหมียวก็สิกลับมานึ่งข้าวไปส่งของแม่ย่าแล้ว สิมาเฮ็ดนึ่งข้าวนึ่งน้ำ นึ่งผักลวกผักกินกับแจ่วค่ะพี่น้อง ถึงเวลาเดินทางแล้วพี่น้อง กองทัพกินข้าวเต็มท้องแล้วก็ไปออกเดินทางได้ บ้านแม่ย่าก็ประมาณโลกว่านี่ค่ะพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกล ลัดเลาะนำป่าละเมาะละแมะไปก็ฮอดเฮือนลาวค่ะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ไปส่งผักแม่ย่าก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายจ้า